อันนี้ธุรกิจฉ่ำมากนะพี่มาย
โอ้ตอนนี้ฉ่ำมากเลยค่ะ ปีนี้ก็จริงๆเป็นปีแห่งการเริ่มต้นหลายๆอย่างเลย
อืม
คือมายมีทำแบรนด์เป็นแบรนด์ครีมกันแดดใช่ไหมคะ ชื่อ Be Mine แล้วก็มีผลิตภัณฑ์โซชา แล้วก็ตอนนี้เพิ่งเปิดคลินิกกายภาพบำบัดค่ะ
เออ
เป็นสหคลินิกกายภาพบำบัด แล้วก็นำความรู้ที่เรียนเนี่ยแหละมาใช้ค่ะ ชื่อ MBS Wellness Clinic ค่ะ
อืมทุกโปรเจกต์มันใหญ่มากใช่ไหม
โปรเจกต์ดูใหญ่เพราะเงินตอนนี้ก็คือไปลงเงินที่เก็บมากับการทำงานตอนนี้ไปลงอยู่ในทุกโปรเจกต์เลยค่ะก็ตั้งใจมากๆก็ถือว่าเป็นปีที่เหมือนเราเติบโตขึ้นแล้วก็อยากแบบเป็นความฝันตั้งแต่เด็กว่าอยากทำธุรกิจอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ
อันนี้
ถือว่าปีนี้เป็นปีของเราไหมคะพี่มาย
เป็น
ปีของมายไหม
เพราะว่าเรางอกเยอะมากเลยหลายธุรกิจ
โอ้โฮคือจริงๆต้องบอกว่าเป็นปีนี้อาจจะเป็นปีที่เหมือนได้โอกาสที่เยอะขึ้นคือจริงๆมายอะก็เป็นคนคือถ้าใครสังเกตกันจะเป็นคนเหมือนเราชอบทำงานอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออย่างแต่ก่อนก็คือเป็น
อืม
Influ แบบก็วิ่งงานหลายๆงานใคร ให้ไปทำอะไรส่วนใหญ่ก็ทำหมดแล้วก็เราก็มี
อืม
part เรียนที่เหมือนเราเรียนจบพอดีด้วยในปีนี้ค่ะในหลายๆด้านก็รู้สึกว่าเออเป็นปีแห่งการแบบเรา30กว่าแล้วเนาะอยากหาธุรกิจที่มันมั่นคงอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทุกอย่างที่ทำเป็นความชอบจากตัวเองล้วนๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เออ
ธุรกิจเป็นของพี่มายคนเดียวลงทุนคนเดียวไหมคะ
คือส่วนใหญ่มายมี partner ค่ะแต่ว่าเหมือนเราอะก็มีโอกาสเริ่มจริงๆมายเริ่มทำธุรกิจตั้งแต่ตอนแบบเรียนมหาลัยแล้วแล้วก็เคยลองผิดลองถูกมาหลายๆด้านอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนพอเราโตขึ้นเราก็รู้ว่าจริงๆอะองค์ประกอบในการทำธุรกิจอะค่ะมันมีหลากหลายด้านมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนอย่างปีนี้ก็เป็นปีที่เจอ
ค่ะ
partner ที่ดีเยอะมีที่ปรึกษาที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างธุรกิจเรามีอะไรบ้างพี่มาย
ธุรกิจส่วนใหญ่มายจะเน้นเป็นเรื่องแบบสุขภาพกับความงามเป็นหลักเลยค่ะก็จริงๆมีทำแบรนด์อาหารเสริมด้วยใช่ไหมคะที่เป็นตัวโซชาแล้วก็มีครีมกันแดดอันเนี้ยมันก็เป็นเรื่อง
เออ อืม
skin แล้วก็อย่างคลินิกกายภาพบำบัดเนี่ยที่คิดเพราะว่ามันเกิดจากแบบ pain point ของเราพอเราอายุเยอะขึ้นหลายๆอย่างคนปวดเมื่อยเนาะเป็น Office Syndrome อะไรอย่างเงี้ยค่ะมายก็รู้สึกว่าเราอยากจะแก้ปัญหาให้ตรงเหตุแก้จากต้นเหตุให้ทุกคนแบบมีสุขภาพดีจนวินาทีสุดท้ายคือเป็น concept ที่อาจารย์อะสอนเรามาจริงๆแล้วเราก็เลยมี passion ทางด้านนี้อยากทำทุกอย่างให้มันแบบ อยากเสนอความจริงใจอะมาอยากจริงใจในทุกๆธุรกิจที่มายทำว่าทุกคนที่มารับบริการจากมายในทุกๆอย่างหรือใช้ของที่มายทำอย่างเงี้ยจะได้สิ่งที่ดีกลับไปจริงๆค่ะ
อืมเหมือนกับเราเรียนรู้หลายๆอาชีพเลยเป็นแม่ค้าด้วยเป็นอะไรด้วย
ใช่เป็นแม่ค้าก็สนุกมาก คือตอนนี้ก็แบบติดการขายของมาก แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไลฟ์เพราะว่าเหมือนเราก็ต้องแบ่งเวลาทำธุรกิจแล้วเหมือนมายอะตัดคลิปเองด้วยค่ะ
อืม เออ อ่า
หนูก็ค่อนข้างแบบแต่ก็ต้องเผื่อเวลานอนให้ครบ7ชั่วโมง เพราะว่าถ้าทาง anti aging แล้วเนี่ยเดี๋ยวสุขภาพเราจะแบบไม่ดี คือคนก็ถามเยอะมากว่าแบบเราอะใช้ skincare อะไรคือความจริงอยากบอกว่าองค์รวมสำคัญมากสำหรับมายคือการนอนมายต้องนอนให้พอ
เออ
7 ชั่วโมงมายทานอาหารทานโปรตีนให้ถึงหาเวลาออกกำลังกายแล้วก็สุขภาพจิตใจเราต้องอย่าเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะพยายามมีความสุขในทุกๆวันตื่นมาคิดแต่เรื่องดีๆมีพลังบวกให้ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อย่างพี่สงกรานต์เขาช่วยตัดคลิปบ้างไหมฮะ
<chuckles> พี่กันไม่ได้เขาไม่ได้ลงคลิปแล้วเลยค่ะช่วงนี้คือพี่กันบอกว่าขอลาออกจากการเป็น
<laughs>
Influ แป๊บหนึ่งขอกลับไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
จริงๆพี่การก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้มาโผล่ในคลิปด้วยงานค่อนข้างเยอะแต่เขาก็คอยเป็นที่ปรึกษาอยู่อะไรเงี้ยบางทีเหมือนเราคิดคอนเทนต์อะไรไม่ออกก็จะมีปรึกษาพี่การบ้างค่ะ
เรียกได้ว่าเขาเป็นสาย ซัพพอร์ตโนหนึ่งไหมคะพี่มายด์เพราะว่า
<chuckles>
เวลาไปไหนก็จะเห็นพี่สงกรานต์อยู่ตลอดเลย
ก็ช่วยค่ะช่วยบางทีเขาก็มี เหนื่อยบ้างมายก็จะแบบช่วยหนูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็พยายามซัพพอร์ตเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
และอย่างธุรกิจของเราเนี่ยพี่สงเขามาเป็นแบบว่าสายซับเราไหมแบบทำให้เรากล้าทำมาก
จริงๆ
ให้คำปรึกษา
ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะอย่างตัวแบรนด์โซชาของพี่การอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นเหมือนร่วม develop มาด้วยกันกับทีมของพี่เมนี่ด้วยกับ Revomed ใช่ไหมคะแล้วก็อย่างคลินิกกายภาพพี่การเขาก็มีช่วยปรึกษาในเรื่องของแบบ part ธุรกิจกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยเขาให้คำแนะนำค่ะช่วยเยอะเหมือนกันค่ะเพราะว่าเหมือนเราก็เป็นมือใหม่ทางด้านการทำธุรกิจเนอะแต่ว่ามี passion น่ะแล้วก็รู้สึกว่าอยากทำให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่ามีเขาแล้วก็พากันไปได้ดีถูกไหม
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
<laughs> เพราะต่างคนต่างไม่มีเวลาอย่างนี้ ความรักเติมความหวานเป็นยังไง
โอ้โฮจริงๆจริงๆคือบางคนเวลาบอกว่าเห็นคลิปหนูดูหวานจริงๆหนูอะไม่ได้หวานกันคือเหมือนโอเคเราก็มีทำคอนเทนต์กันบ้างนะคือมายอะด้วยความที่เราเป็น
เออ <laughs>
Influ แล้วเราเหมือนเป็นคนแบบชอบทำคอนเทนต์อยู่แล้วแล้วมายจะเป็นคนแบบถ้าใครติดตามจะรู้ว่ามายจะลง
อืม
Instagram ลงทุกช่องทางมายอะมายจะพยายามมีวินัยลงทุกวันซึ่งบางทีคอนเทนต์เราก็ตันบางทีก็เลยเออชวนพี่การเขามาถ่ายด้วยบางทีก็บอกว่าเออๆเธอบางอันแบบเลือกมา keep look เขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราดูมาจากแบบต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลายคนบอกว่ามันไม่ได้เห็นมุมใหม่ๆของพี่สงจากคุณมายเลยได้เห็นความน่ารัก
ใช่ไหมคะใช่หลายๆคนคือจริงๆมายว่าพี่การเขามีมุมนั้นอยู่แล้วแต่ก่อนเขาอาจจะไม่ได้แบบเป็นคนที่เล่น social หรือมีโอกาสให้คนเห็นมุมนั้นของเขาอะไรอย่างเงี้ยก็ดีค่ะคือหลายๆที่ตอนนี้คนไปทุกคนก็จะแซวพี่การตลอดแต่อย่างเงี้ยว่าชอบดูคอนเทนต์พี่การจริงๆถ้าดูคอนเทนต์พี่การแล้วเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีมุกตลกเยอะกว่ามายด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช
ชีวิ่ตเราเปลี่ยนไปเยอะไหมตั้งแต่
เปลี่ยนไปเยอะไหม คือจริงๆมายก็เชื่อในเรื่องของแบบความพยายามของเราแล้วก็จังหวะของชีวิตค่ะก็จริงๆขอบคุณมากๆคืออย่างวันเนี้ยอย่างปีเนี้ยก็ถือว่าเป็นปีที่มายรู้สึกว่าเฮ้ยเราสามารถทำตามความฝันของเรามาได้แบบที่มันเห็นว่าเรามีการพัฒนาขึ้นในทุกๆอย่างนะคะแล้วก็ได้รับโอกาสเยอะๆมากจากทุกๆฝ่ายเลยไม่ว่าจะเป็นแบบคนรอบข้างพี่ๆสื่อที่แบบตอนแรกหนูอะเป็นคนเหมือน <tsk> เวลาสัมภาษณ์หนูก็จะเกร็งมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เหมือนอย่างปีนี้เรามีโอกาสได้มีสัมภาษณ์มากขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าแบบพี่ๆน่ารักอะไรเงี้ยมายก็ ดีค่ะหนูก็จะพยายามต่อไปแล้วหนูก็มูช่วยด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออค่ะ
เออ
พี่มายขออนุญาตถามอย่างเราฝ่าดราม่ายังไงเพราะว่ากว่าจะมีค กระแสดราม่าเนาะ
เออ
ที่เราไปออกรายการพี่อะไร
ใช่ คือมายก็เห็นว่ามันมีโอ๊ยนี่หนูขอเพิ่งเล่าหนูเพิ่งไปเรียนเพิ่มมาเพิ่งไปเรียนเกี่ยวกับจิตบำบัดมาค่ะอยากแบบมายรู้สึกว่าสุดท้ายอะเราไม่สามารถกำหนดความคิดใครได้เนอะทุกอย่างมีสองด้านมายสุดว่าสุดท้ายเราอะต้องเริ่มจากตัวเราเองซึ่งมายก็ยอมรับว่าตอนที่มันมีแบบ
อ๋อ เออ
มีคอมเมนต์ไม่ดีเนอะแล้วก็มีอ่านแล้วก็แบบนอยบ้างเสียใจบ้างแต่ว่ามายก็พยายามข้ามแล้วจัดการแต่อย่างทุกวันนี้พอเราเริ่มโตขึ้นแล้วเราก็พยายามเหมือนจะหาเหตุผลมายเป็นคนชอบเรียนชอบหาหลักการหรือว่าใดๆมาซัพพอร์ตสุดท้ายคือสิ่งที่เหมือนเราเรียนแล้วเรารับเรามารู้สึกว่าสุดท้ายเราจะไม่ตัดสินใครเลยเราไม่มีสิทธิ์ judge คนอื่นแล้วเราก็แค่ยอมรับกับมันแล้วถ้าอันไหนเป็นข้อที่เราอะผิดพลาดหรือเสียจริงๆอะหนูจะเลือกเอาอันนั้นน่ะมาแก้ไขให้หนูดีขึ้นแต่สุดท้ายก็ต้องยอมรับว่ามันไม่มีทางที่จะทำให้ คอมเมนต์ดี100%มันยากมากๆอะพี่หนู
เราให้กำลังใจกันยังไง
ให้กำลังใจยังไง พี่การจริงๆพี่การเขาก็ค่อนข้างพี่การน่าจะผ่านอะไรมาเยอะกว่าหนูเขาก็จะบอกว่าเออเราแบบเหมือนเราเลือกเก็บแต่สิ่งดีๆดีกว่าเพราะเก็บมาคิดไปมันก็เครียดอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างสำหรับมายจริงๆแล้วมายคืออาศัยความเข้าใจอะมายเข้าใจเลยค่ะมายเข้าใจทุกๆคอมเมนต์ว่าแบบ มันมีทั้งดีและไม่ดีซึ่งไม่ดีบางคนเขาอาจจะแค่มาพิมพ์แค่ว่าเราเสร็จแล้วเขาก็ปัดฟีดไปดูคนอื่นแล้วก็ไปเม้นอื่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยคิดว่าเราไม่ควรเก็บอันนั้นมาใส่ใจเพราะว่าสุดท้ายถ้ามันเป็น toxic เป็นความเครียดคนที่ส่งผลกระทบมากที่สุดก็คือตัวเราอะความเครียดมันอยู่กับตัวเรา
จริงๆมันมีคอมเมนต์ไหนที่รู้สึกว่ารุนแรงมาก
มันเป็นเพราะว่ากระแส ดราม่าไหมมันทำให้เราแบบว่าต้องไปเรียนจิตบำบัด
ของมายเหรอ
เออ
<laughs> ไม่เชิงคือจริงๆอันนี้เป็นสิ่งที่อยากเรียนอยู่แล้วด้วยค่ะพอตอนจบปเอกมาก็รู้สึกว่าเออเรามีสิ่งหนึ่งที่อยากเรียนคือมายอยากเรียนจิตวิทยาอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยไปเรียนต่อแต่ความจริงคอมเมนต์ไม่ได้เกี่ยวหรอกแต่เหมือนพอเรียนมาเรารู้สึกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ทุกวันนี้จัดการตัวเองได้ดีขึ้นมากๆกับทุกๆเช้าที่เราตื่นมาที่เราจะให้พลังบวกตัวเองหนูว่ามันสำคัญมากๆแล้วเหมือนบางทีเราเวลาเราเจอปัญหาเนอะปกติมายจะมีนิสัยอย่างหนึ่งเป็นคนย้ำคิดย้ำทำเหมือนกันค่ะ แบบบางทีเป็นคนหมกมุ่นอยู่กับ <tsk> ชอบพูดไปเรื่อยๆแล้วสุดท้ายก็ให้คำตอบตัวเองอะไรเงี้ยแต่เหมือนตอนนี้มันเหมือนเราโตขึ้นด้วยแล้วก็จัดการความคิดตัวเองได้ดีขึ้นแล้วมันก็ทำให้คนรอบข้างเราอะมีความสุขมากขึ้นด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ไม่ขออนุญาตแต่จริงๆที่แบบมันดราม่าแต่ถึงนะวันนี้มันมีแต่แบบคำชื่นชมว่าคู่เราเป็นคู่ที่น่ารักรู้สึกยังไงบ้าง
อืม จริงๆก็ ขอบคุณขอบคุณแล้วก็ดีใจแบบยินดีแบบน้อมรับเพราะว่าเหมือนคือตอนแรกมันก็กลัวมากๆเหมือนกันค่ะแต่หนูก็พยายามปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามเวลาของมันเนาะคือมายอะไม่เคยคือรู้สึกว่าหนูยินดีทุกครั้งที่หนูอยากจะพูดอยากจะตอบทุกๆอย่างด้วยความจริงใจและความรู้สึกหนูจริงๆให้กับทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ย ก็ ดีใจแล้วก็ขอบคุณที่คอมเมนต์ว่านิดหน่อยแต่ก็ไม่แรงก็ทุกคนก็ยังน่ารักแล้วก็ยังเหมือนมีคนที่เขาคอยมาซัปพอร์ตเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ถึงขั้นที่แบบว่าใช้คำว่าลบคำสบประมาทของชาวเน็ตได้
ได้ไหมคะก็พี่ว่าได้ไหมหนูก็
ได้ไหมหนึ่งปีเนาะหนึ่งปีอะ
เออ
ประมาณปีหนึ่งปีที่แล้วก็อยู่ที่นี่จำบรรยากาศได้เลย
เออ คือคอมเมนต์มันดีขึ้นเรื่อยๆไหมครับพี่มาย
ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะแต่คอมเมนต์ที่ดีขึ้นเรื่อยๆมันก็เยอะขึ้นเนอะคนรู้จักเรามากขึ้นมันก็มีคอมเมนต์ที่ลบเข้ามาบ้าง
อืม
มันผสมกันไปอย่างเงี้ยสุดท้ายเราก็คือแค่ยอมรับแล้วก็อันไหนที่เขาว่าอย่างที่มายบอกจริงๆว่ามายพยายามเอามาปรับปรุงตัวเองอะไรเงี้ยอย่างหนึ่งอย่างก็บางคนจะชอบบอกว่ามายพูดเยอะแต่หนูว่าพูดเยอะจริงๆหนูรู้ตัวหนูแบบหนูไปรายการไหนบางทีหนูก็ไปตามอ่านคอมเมนต์นะคนก็จะแบบ
เออ
รำคาญมากพูดเยอะอะไรอย่างเงี้ยมายก็พยายามพูดพยายามจะตอบให้น้อยลงแต่ด้วยแบบ nature เราอะเนี่ยพี่เขาพูดมาก็พูดไม่หยุดอะหนูก็เนี่ย
เป็นคนขี้เมาเลย
เราเป็นคนพูดเก่งอย่างเงี้ย
คนพูดเก่งเป็นคนชอบเล่าเรื่องแล้วถ้าเรื่องไหนที่อินอย่างเงี้ยก็คือเล่าไปได้เรื่อยๆเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ทุกวันนี้มันมีความสุข มากแค่ไหน
มีความสุขค่ะคือทุกวันนี้บอกตัวเองว่าให้มีความสุขในทุกวันเลยอะพอเหมือนมันเข้าใจทุกๆอย่างมากขึ้นมันรู้สึกว่าความสุขบางทีมันหาได้ง่ายมากๆคือเมื่อก่อนมายมาอยู่บนความไม่คาดหวังแล้วดีกว่าทุกวันนี้มายรู้สึกว่า
เออ
ทุกอารมณ์อารมณ์มันคือเหมือนก้อนก้อนหนึ่งเนอะความสุข ทุกวันนี้พยายามไม่ไปอยู่กับความสุขที่มากเกินไปหรือทุกข์มากเกินไปคือปล่อยให้ทุกอย่างมันอยู่กับปัจจุบันน่ะดีที่สุดแล้วก็ทุกวันที่ตื่นมารู้สึกว่าทำให้ดีที่สุดเมื่อเจอปัญหาเราก็ค่อยๆแก้ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีความสุขทุกวันนี้แบบรู้สึกว่าโชคดีที่มีคนรอบตัวที่ดีแล้วไปไหนทุกวันนี้ทุกคนก็จะส่งพลังบวกว่าเฮ้ยติดตาม TikTok มายนะชอบดูมายกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะมีโอกาสได้ออกงานคู่หรือสัมภาษณ์
ออกงานคู่ไหม ถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวต้องพี่การงานยุ่งมากเลยช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าทุกคนมีใครติดต่อพี่การออกได้ก็ได้ค่ะ
โอเค
ขอบคุณมากเลยนะคะได้เลยค่ะ
บ๊ายบาย อินเสิร์ตกันนะคะพี่มาย